อนิจจาวตสังขารา อุปาทวยธัมมิโน อุปจิตตวา นิรุชฌันติ เตสังวูปสโมสุโข สังขารทั้งหลาย ไม่เที่ยงเลย มีความเกิดขึ้น และมีความเสื่อมสิ้นไป เป็นธรรมดา ปราณีตก็ตาม สามก็ตาม ก็ย่อมเกิดขึ้น ตั้งอยู่สัก ครู่หนึ่ง แล้วก็ดับไป นี่คือที่มาของเรื่องราว ของการทำบันทึก ไลฟ์ คัมภีร์ชีวิต โดยมีเนื้อหาว่า คุณค่า ของชีวิต สำหรับผู้ที่ดำเนินชีวิต ในแต่ละวันแต่ละวัน หากเรา จะมุ่งไปที่เรื่องใดเรื่องหนึ่ง ก็ยากแท้อยู่หรอก ที่จะทำให้เรา ไม่ขาดทุนในการดำเนินชีวิตได้ เพราะว่า โลกนี้ ประกอบไปด้วยเรื่องราวต่างๆ ที่จำจะต้องอาศัยบ้าง พินิจพิเคราะห์ด้วยเหตุปัจจัย ความรู้จาก ประสบการณ์บ้าง ร่ำเรียนเขียนอ่านมาบ้าง หรือแม้แต่กระทั่ง การที่มีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ เป็นผู้พร่ำสอนอบรม พ่อแม่ครูบาอาจารย์เหล่านั้น ท่านจะพร่ำสอนอบรมเรา ด้วยเหตุผลไหน อันนี้ ในฐานะเราผู้เริ่ม ที่จะต้องเรียนรู้ ศึกษา เพื่อที่จะ พิจารณา ไปตามเหตุตามปัจจัย เพื่อจะนำความรู้ ที่เราได้มานั้น มาพิจารณาปรับปรุงหรือปรับเปลี่ยน ส่วนที่ดีก็ให้ทรงไว้ ส่วนที่ต้องแก้ไข ก็คืออะไรอะไร ที่มันทำให้เรา รู้สึกว่า เกิดความพลั้งพลาดอยู่บ่อยครั้ง หรืออาจจะทำให้เราพลั้งเผลอ ไปเกี่ยวข้อง ไปเกี่ยวพัน กับเรื่องราวบางอย่าง หรือหลายหลายอย่าง อันจะนำความทุกข์มาสู่เรา หลงกายลืมความแก่ นั่นจริงแท้ หลงตัว มัวยกตน ลืมพระคุณของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ หลงสังคม จมอยู่ ในคำสรรเสริญ คำนิยมทั้งหลาย จะลืมความตายไปเสียสิ้น นี่คือความหมาย ที่ ท่านทั้งหลาย ก็สามารถที่จะไปตรึกตรอง นึกคิด ด้วยสติปัญญาของตนเองได้ วันนี้ไม่มีความหมายหรอก ที่เราจะไปเล่า หรือ ตะโกนก้องบอกใคร ท่ามกลางผู้คน ผู้ที่กำลังหลงในกายอยู่ จนลืมความแก่ หรือจะไปเล่าเหตุผล ให้กับผู้ที่หลงทะนงตัวตน จนลืมค่าลืมเกียรติคุณหรือแม้แต่พระคุณของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้ คงจะไร้ความหมายเป็นแน่แท้ หากเรา จะไปเฝ้าอธิบายผู้กำลังวิ่งแข่งสังคม ให้นึกถึงความตาย ว่า อย่าประมาทนะเพราะว่าทุกคน จะต้องมีปลายทางก็คือความตาย คำว่าอนิจจาวตสังขารา อุปาทวยธัมมิโน อุปจิตตวานิรุชฌันติ เตสังวูปะสโมสุโขนั้น ได้ใช้เป็นแค่พิธี ในงานศพในงานอวมงคลเท่านั้น เป็นแค่ประเพณีหนึ่งเป็นแค่กิจกรรมสังคมหนึ่ง เวลาจากกันแบบไม่มีโอกาสได้เห็นอีก คำพูดคำนี้ หากแปลดีๆ ตรึกตรองทบทวนกลับไปกลับมา ซึ่งให้ความหมายเป็นภาษาที่เราต่างก็นำไปใช้ประโยชน์ได้ ก็คือ สังขารทั้งหลาย ไม่เที่ยงเลย มีความเกิดขึ้น มีความเสื่อมไป ไม่ว่าสังขารนั้น จะมีความปราณีตเพียงใด หรือแม้ว่าสังขารนั้น จะมีความหยาบกระด้างสักเพียงใด ก็หาใช่ว่าสังขารนั้นจะไม่แปรเปลี่ยนไป ดังนั้น กาลเวลา ไม่ใช่ว่าเราจะเอาวาจาเอาคำพูด มาเตือนกัน แต่กาลเวลานั้น ให้เราพยายาม อยู่อย่างไม่ทิ้งคุณค่า ก็คือให้คุณค่าในกาลเวลา <coughs> ที่เรามีพอรู้ ต้องใช้คำว่ามีพอรู้ เพราะว่า หลายคนอยู่ในกาลเวลา แบบไม่ให้ค่าไม่ให้คุณ ก็เลยไม่รู้ ด้วยซ้ำไปว่าตัวเองนั้น มีเวลาเหลืออยู่บนโลกนี้สักเท่าไหร่ ความรู้ทั้งหลาย ที่เราได้มา จากการมีชีวิต ในกาลเวลา หากท่านทั้งหลาย จะนำเอาไปเปรียบเทียบเพื่อตำหนิผู้อื่น หรือแม้แต่จะนำไปเปรียบเทียบเพื่อยกตัวเองให้ดูดีกว่าผู้อื่น หรือจะนำไปเพื่อการประโยชน์ที่ไม่เป็นสิ่งอันใกล้ตัว ก็คือให้ประโยชน์โดยตรงกับตัวเอง ก็นั่นหมายความว่า ท่านเป็นผู้ที่ประมาทกาลเวลา ไม่ได้ให้คุณค่าชีวิตในวันเวลานั้น และ ย่อมเป็นไปตามนั้น ก็คือเมื่อเวลาเปลี่ยนแปลงไป สังขารทั้งหลาย เกิดดับอยู่ตลอดเวลา นั่นหมายความว่า มีการตายการเกิด ในร่างกายสังขารของท่านที่เรียกว่าโลกธาตุ อยู่ทุกทุกวินาที นักวิทยาศาสตร์บอกว่า ร่างกายของพวกท่านนี้ ประกอบไปด้วยเซลล์ที่รวมกันอยู่ ถึง 37,000 ล้านเซลล์ นั่นหมายถึงว่า เมื่อร่างกายนี้ประกอบไปด้วยเซลล์ เซลล์ก็มีการตายเกิดอยู่ทุกช่วงเวลา โดยเฉพาะเซลล์ที่เรียกว่าเซลล์สมอง มีการตายจำนวนมาก แต่การเกิดมาทดแทนของที่ตายนั้น มีจำนวนน้อยมากเลย นั่นหมายความว่า ท่านใช้ร่างกายอย่างประมาท ถ้าตราบใดก็ตาม ท่านไม่รู้จักร่างกายอย่างแท้จริง ท่านก็จะหลงลืมว่าร่างกายนี้ จะมีความเป็นไปโดยกาลเวลา แต่ถ้าหากท่านศึกษาพิจารณาด้วยการน้อมเข้ามาใส่ตน คือไม่ใช่พ่นคำพูดออกไปเพื่อสอนคนโน้น ว่าคนนี้ ตำหนิคนนั้น ท่านก็จะรู้ว่าท่านมีเวลาน้อย น้อยมากมาก น้อยจนแทบจะหายใจแต่ละทีต้องนับว่าเข้ากี่ครั้งออกกี่ครั้ง แม้กระนั้นเองท่านผู้เป็นนักปราชญ์ ภาวนาตั้งแต่เช้าจนค่ำ ตั้งแต่ค่ำยันเช้า ยังมีความพลั้งเผลออยู่ในวิถีแห่งอารมณ์ และหลายหลายครั้ง อารมณ์เหล่านั้นก็ยังมาทำให้เกิดความพลั้งพลาดทางกายได้ ดังนั้นร่างกาย มีร่างกายกันทุกคน ท่านจะใช้ร่างกายที่ท่านมีอยู่นี้ ไปวิ่งสัปปดีสัปปดน ไปวิ่งแข่งสังคมไปยกร่างกายที่ท่านเองก็ไม่ใช่ผู้อาศัยเป็นผู้ที่เป็นเจ้าของ ท่านเป็นเพียงแต่ผู้อาศัยเท่านั้น ท่านก็รู้อยู่แก่ใจ ต่อวันหน้าเขาก็จะหามร่างกายที่ท่านคิดว่าเป็นของตัวท่าน ไปวางไว้บนกองไม้หรือบนเตาเผา พวกเขาก็จะเล่าภาษาบาลีว่า อนิจจาวัตสังขารา อุปาทวยธัมมิโน อุปจิตวานิรุชันติ เตสังวูปะสะโมสุโข เมื่อเขากล่าวอย่างนี้เขาก็ไม่อธิบายให้ท่านฟัง และผู้ที่ไปนั่งก็คิดว่านี่ใช่ไหมคือการมาส่งร่างกายที่ไม่มีใจครอง สังขารที่ไม่มีใจครองแต่เดิมทีนั่นมีใจครอง เรียกว่าคนหรือสัตว์ แต่ต่อมาสังขารนี้ไม่มีใจครองคือไม่มีวิญญาณไม่มีขันธ์ข้างห้าอยู่ข้างในนั้นแล้ว เป็นแต่สักเพียงธาตุที่ไม่สมบูรณ์ ทำไมถึงเรียกว่าธาตุที่ไม่สมบูรณ์ เพราะสังขารที่มีธาตุสมบูรณ์จะประกอบไปด้วยธาตุทั้งสี่ ธาตุทั้งสี่อนุรวมกันพอดีมีความเสถียรสามารถทำงานเกื้อกูลอนุเคราะห์กันได้ นั่นหมายถึงอาการ32เริ่มทำงาน เมื่ออาการ32เริ่มทำงาน สังขารนั้นก็จะเริ่มมีการขยับ และเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆใช่ท่านทั้งหลายสังขารเมื่อมีการขยับเคลื่อนที่แม้ในกาลเวลา ความเสื่อมไปของสังขารก็เกิดขึ้นไปตามกาลเวลานั้นด้วย อย่างนี้แหละ เรียกว่าผู้ที่หลงกาย หากไม่พากันพิจารณาเรื่องกาลเวลาเรื่องสังขารเรื่องร่างกายพวกท่านเป็นผู้ประมาทอยู่ในกาลเวลาในการดำเนินชีวิต ก็เรียกว่าเป็นผู้หลงกายได้ ย่อมลืมความแก่ หากมีใครพูดเรื่องความแก่ท่านจะไม่ชอบหรอกนะ แต่ท่านเคยเห็นคนชอบความแก่หรือไม่ชอบความแก่เขาไม่แก่ไหมล่ะ ถ้าเขาไม่ตาย นั่นหมายถึงถ้าเธอไม่ตายเธอก็ต้องแก่ ยกเว้นเธอรีบตายซะจะได้ไม่ต้องแก่ไง นั่นหมายถึงความแก่ความตายเป็นหลักของไตรลักษณ์ ไตรลักษณ์ที่พูดถึงความไม่เที่ยงความเป็นทุกข์และความเป็นอนัตตา ไตรลักษณ์ที่พูดถึงการเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ดังนั้น หาใช่เรื่องที่เราจะต้องมาถกเถียงมาพูดโน่นนี่นั่นเพื่อกระทบกระเทียบ แต่มันหมายความว่าเราจะต้องมาแบ่งกันฉันพี่ฉันน้อง ฉันกัลยาณมิตร เพื่อให้พวกเรานั้นได้พึ่งพาอาศัยกันได้ ในวันที่เราอยู่ก็อยู่ให้มีความสุข ในวันที่เราจะต้องลาจากกันไป ก็ให้เราไปอย่างมีความสุขเช่นเดียวกัน ไปอย่างไรเรียกว่าไปอย่างมีความสุข ไปเพราะว่ารู้ว่าไปไหน แต่ถ้าไปโดยที่ไม่รู้ว่าตัวเองกำลังจะไปไหน อันเนี้ย เรียกว่าไปอย่างมีความทุกข์ ท่านทั้งหลาย ท่านรู้หรือยังว่าความตายนั้น หลังจากมีความตายเกิดขึ้นในร่างกายในสังขารสังขารเดิมที่ท่านอาศัยคือโลกธาตุ จากนั้นท่านจะไปไหน โลกหลังความตายถูกนำมาตั้งเป็นกระทู้ เป็นโวหาร เป็นอรรถาธิบายเป็นทั้งอรรถา เป็นทั้งเรื่องราวปรัชญาตรรกะมากมาย แต่สุดท้ายผู้ที่เล่าเรื่องราวเหล่านี้ก็ไม่พ้นเรื่องความตาย และก็ไม่มีใครรู้ว่าคนที่ตายแล้วนั้นไปไหน ท่านทั้งหลาย ตราบใดก็ตามที่เราพอมองเห็นกันได้ ได้ยินเสียงกันอยู่ มันใช่ประโยชน์หรือไม่ ที่เราจะมานั่งถกเถียงเรื่องที่ต่างคนก็ต้องต่างเป็นไป การเกิดมาเจอกันมันบังเอิญมากขนาดนั้นเชียวหรือ นั่นคือคำถามที่ท่านควรจะตรึกตรอง หากท่านจะต้องพูดคำไม่เพราะกับมวลมิตรที่ท่านเคยอาศัย การหลงกายนั่นลืมแก่ การหลงตัวนั่นลืมคุณ คุณในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าคุณของพ่อแม่ คุณของครูบาอาจารย์ หรือคุณของสิ่งใดสิ่งหนึ่ง โดยเฉพาะ แต่นั่นหมายถึงสรรพคุณทุกๆคุณ คุณทั้งหลาย คุณทั้งหลายหมายถึงคุณของการดำเนินชีวิต คุณของดิน คุณของน้ำ คุณของลม คุณของไฟ คุณของบิดามารดาผู้ให้กำเนิด คุณของครูอุปัชฌาย์อาจารย์ ผู้สอนสั่ง คุณของเพื่อนพ้องที่เป็นมวลมิตร คุณของคนใกล้ชิด คุณของคนห่างไกล คุณของอะไรอะไรที่เรามีชีวิตขณะที่ดำเนินอยู่ เหล่านี้เรียกว่ามีคุณทั้งนั้น ถ้าหากเราเป็นผู้หลงตัว ทรนงตัว เราจะลืมคุณสิ่งเหล่านั้น การลืมคุณก็ดีจะได้มีตัวตนชัดเจน แต่ถ้าท่านหามตัวเองไปป่าช้าไม่ได้ ท่านพาตัวเองไปโรงพยาบาลไม่ได้ ท่านไม่ควรจะหลงทรนงตัว เพราะคนที่จะจูงแขนท่าน คนที่จะชักพาท่าน คนที่จะหามตัวท่านเคลื่อนที่ไป ในวันที่ท่านพึ่งพาตัวเองไม่ได้ คือคนอื่นไม่ใช่ตัวท่าน หากท่านลืมเรื่องนี้ ท่านจะโดดเดี่ยว มีหลายคนตอนนี้โดดเดี่ยวแล้วนะ ดูดีแต่ไม่เหลืออะไรดีๆ เอาไว้ให้คิดก่อนนอนเลย ดูดี แต่ไม่มีอะไรดีๆ เอาไว้ให้คิดก่อนนอนเลย ในความคิดแม้กระทั่งก่อนจะหลับตาลง ยังคิดเรื่องคนอื่นอยู่เลย ไม่มีเวลาที่จะตรึกตรองหาคุณค่าของการมีชีวิตในขณะที่มีเวลา นั่นคือผู้ที่มีปัญญาใช่หรือไม่ หรือเป็นผู้โง่เขลาถูกครอบงำ คำว่าหลงในที่นี้ มีปัญหามากมายก่ายกองเกิดขึ้นกับชีวิต ไม่ว่าจะใช้คำว่าหลงนำหน้าอะไร ให้รู้ว่าท่านไปไหนไม่ได้ แน่แน่ ใช่หรือไม่ คำว่าหลงคำนี้เป็นที่มาของสัมภเวสีวิญญาณเร่ร่อน ใช่ ท่านทั้งหลาย คำว่าหลงตัวนี้แหละทำให้ท่านไม่มีที่ไป กลายเป็นสัมภเวสีผีเร่ร่อน หากตายไปแล้ว แล้วถ้าเป็นคนอยู่ล่ะ ก็ดูเอาแล้วกัน คนที่หลงเป็นยังไง คนที่หลงกายก็ลืมความแก่ คนที่หลงตัวก็ลืมคุณ คนที่หลงสังคมก็ลืมความตาย หลงหลงก็ลืมลืม หลงหลงก็ลืมลืม ดังนั้นหากพวกท่านทั้งหลายใช้ชีวิตด้วยความประมาทท่านจะมีคำว่าหลงหลงลืมลืม หลงหลงลืมลืมนี่ไม่ได้หมายถึงคำว่าจะต้องแก่เฒ่าชราแต่หมายถึงว่าท่านหลงกายท่านก็ลืมความแก่ท่านหลงตัวท่านก็ลืมคุณของผู้อื่นเขาท่านหลงสังคมหลงทรนงว่าตัวเองมีพวกเยอะมีคนนิยมเยอะทั้งที่ท่านก็รู้อยู่แก่ใจว่าพวกนั้นก็ต่างคนต่างไปต่างคนต่างมาก็ต้องต่างคนต่างไป ท่านนั่งอยู่ท่ามกลางผู้คนเป็นร้อยล้านเป็นหมื่นล้านแต่นั่นหมายความว่าถ้าหากทุกคนต้องหลับไปเดี๋ยวนั้นก็ต่างคนต่างไปท่านไปเอาอะไรนักหนากับสังคมที่ต่างคนต่างมาและก็ต่างคนต่างไป บุคคลที่เฝ้าตำหนิ โทษ ผู้อื่นอยู่เป็นบุคคลที่ฉลาดหรือโง่เขลาท่านก็ตรึกตรองกันดูเถอะนะ